คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะ
เขียนไปตรง setting กราฟิก
รหัสอะไรนะ
2684
2683เอ้ย2684
เอ้า2683
อันนี้อยู่ห้องเดียวกันไหมครับ
ไม่2684กูพูดผิดไปตัวหนึ่ง
เรือพูดผิดทำไม
เอ้ามึงเข้าใจว่าพูดผิดไหมเนี่ย
เฮ้ยทุกคนพร้อมยัง
ใครกินขนมเนี่ย
ไอ้แบงค์
กินด้วย
ไอ้แบงค์แบ่งเพื่อนเลยคนละครึ่งห่อ
แบงค์
เอาส่วนลมไปเอาส่วนลมไปเอาส่วน
เสียงคีย์บอร์ดมันหรือเปล่า
อาจจะ
เสียงคีย์บอร์ดไม่เสียง
ขนมทายถูกกูแบ่งเลย
อาจจะรีเอ้ยกลับมาก่อนดีแบงค์ตอนพูด
ชีโต๊ด
ลี
ไม่ใช่
สแน็คแจ็ค
ทำยังไง
มันยังไม่มาใช่ไหม
ขอใบ้หน่อย
ยังไม่เป็นเลยยังไม่เป็นเลย
โอเคมาสอนเด็กใหม่กันดีกว่า
ข้าวโพด
เกมนี้ง่ายๆเดี๋ยวเราก็เดินไปแล้วเจอของมาเคนมา
<laughs>
คอนเต้
นี่เห็นปะเห็นปะอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็จะเป็นของพอจับลองจับมันด้วยคลิกซ้ายแล้วมันก็จะมีมูลค่าขึ้นเห็นปะ แล้วอย่าเพิ่งมูลค่ามันก็จะตกถ้าเราทำแตกอะไรอย่างเงี้ยโอเคป่ะอันนี้เรียนรู้เรียนรู้มาเขียนไว้เนี่ยเขียนไว้นี่โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยไออัดเคนไม่เคนอยู่ไหนละปกติแล้วอะถ้าเอาขึ้นรถที่เคนขึ้นอยู่เนี่ยมันก็จะมูลค่ามันก็จะไม่สูญหายปกติเราก็จะเอาขึ้นรถทีเดียวแล้วค่อยเนี่ยเป้าหมายเราก็คือกลับมาที่นี่ เอามาไว้นี่ เห็นปะแล้วก็ค่าเงินก็จะขึ้นแล้วไปดูด้านขวามุมขวาบนเราอะมุมขวาบนเราตรงหน้าจอมันจะมียอดที่เราจะต้องทำให้ได้ ถึงจะผ่านด่านนี้ ทีนี้ลองกด Q ลองกด Q
เฮ้ยแล้ว
กด Q นี่เพื่อนก็จะยกเราได้
บอกแล้วมันหกได้มันหก
อันนี้
กด Q คืออะไรอ่ะ
กด Q ก็คือปล่อยตัวปล่อยใจอ่ะปล่อยเราขยับเราขยับได้แล้วขยับได้แล้ว อย่างนี้เห็นอันเนี้ยเห็นฟันไหม ลองกดแท็บขึ้นมา ลองกดแท็บขึ้นมาเราจะมีจุดสีเหลืองอยู่อ่ะมันจะมีสีเหลืองๆอ่ะคือมูลค่า เอาโอ้ของกูตกหมด
เคนอันนี้นะเหมือนเคนหรือเปล่า
เฮ้ยมันแอบไปด้วยว่ะ
เฮ้ยของ
เนี่ยไอ้เจ๊กูส่งไปในดิสอะ
อะไรวะ
ไอบอลมาตินี่
ไอ้แบงค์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 
ฮาโลวีนค็อกเทล
เรียกไอ้เจ
ของ
มันมีจริง
เจ
มึงคิดว่ากูพูดได้เหรอลูกตามาตินี่อ่ะ
ไอ้เจเจ
ใครเรียกวะ
เจเจ
มึงกูได้ยินมึงแล้วแต่มึงอยู่ไหนตอนนี้
ไอ้เจเจ
เฮ้ยมันเปิดเสียงซ้ำปะเนี่ย
ของ
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่างไอ้สัส
เจเจ
ไอ้เหี้ยอยู่เนี่ย
เจเจ
มึงยังลงไปทำที่อะไรเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามึงไม่เห็นได้ยังไงวะ
ฮัลโหล
อ๋อเราหยิบได้แค่ของจุดสีเหลืองใช่ไหม
เฮ้ยเคนใครมาใครมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นเคนใจเย็นมัน
ไอ้เหี้ยหนี
เคนลองโดน
หนีเพื่อน
เคนลองโดนไม่เป็นไรเคนวิ่งไปแล้วมันวิ่งตามเคนลงไปแล้ว
เคนลองโดนวะ
มันไม่น่ากลัวเคนโดนแล้วตลกด้วย
มา
โดนแล้วตลก
โดนแล้วตลกเคนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนของ
พัง
โดนของไม่ตลก อันนี้ไม่ตลกละ
อันนี้กูไม่ตลกด้วย
มันไล่ใครวะไล่แพ้
เรียบร้อย
เนี่ยเคนมาดูดิ
เข้าบ่ได้
เคน
มันเข้าไม่ได้หรอ
มันเข้าไม่ได้ต้องรอจบ
รับชมได้อย่างเดียว
เดี๋ยวอย่ามาใกล้แพ้มากแพ้จะอ้วกแพ้จะอ้วก
เออจะอ้วกไอ้เคนมึงตัวเหม็นจัดอะไอ้เคนมึงตัวเหม็นจัดอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นแหวะ
โอ้ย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 แล้วมึงทำทำไมเนี่ยทำทำไมเนี่ย
โชว์ให้เคนดูไง แต่เคนไม่ดูอ่ะ
ยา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 
โชว์ให้เคนดูเคนอยู่นี่พี่เหรอโชว์ให้ใครดู
เคนเคนไม่ดูอ่ะอย่ากูพยายามไม่อ้วกใส่เพื่อน เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมันตาย
เดี๋ยวมันตายเรื่องละ30แล้วไอ้เหี้ย
เอาไป
เอานี้ไปด้วย โอ๊ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่เอาตัวนี้ดิ
ไม่ใช่ มันหลุดไปเองมันหลุดไปเองต้องกด W แล้วก็กด Shift แล้วค่อยกด Q อย่าไปตรงนั้นเฮ้ยออกมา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 เฮ้ยกูไม่รู้ไอ้แบงค์ทำนี่เคนดูนี่อย่างนี้
ไอ้มันพอหรอเฮ้ยไอ้แบงค์
อย่างอันนี้นะลองหยิบขึ้นมาดูลองหยิบขึ้นมาดู
พอดีเลย20,000อ่ะ
มันก็จะบอกราคาแล้วก็บอกว่ามันคืออะไร อันนี้คือ stamina มันก็จะมีค่าที่เราเอาแบบเพิ่ม stamina เราอะว่ามากน้อยแค่ไหนเออแต่ละอันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างกันเอ้ยมันเกินเงินแล้วอะมันเกินเงินแล้วมันเกินเงินแล้ว
ปืนมันอุตส่าห์โผล่มาเดี๋ยวกู เจ็ดแม่เอ้ย
ใจเย็นดิ
เขียนแม่งพิมพ์เลยพูดไทยพูดไม่ได้คืออะไรวะทำไมพูดไม่ได้
เฮ้ยถ้าเกมนี้พูดไม่ได้นี่อย่าเล่นดีกว่านะ
เออเกมต้องพูดนะเขียนนะ
ไม่ก็ลองดูไงเห็นมันพูดได้ จริงว่ามีเสียงเลย
พูดอะไรนะ
อะไรคิดว่าพิมพ์ได้ก็คิดว่ามีเสียงด้วยเหรอหรือยังไงนะ
ไม่มันพิมพ์ได้แต่ว่ามันไม่เป็นคำ
โอ้ย
น่าแบบนี้น่ามีลุงเบิกเนาะอุ้ยของเล่นไหมไอเคนไอเคน
เอ้ย
ไอเคน
ไอเคน
ไอเคนเฮ้ยเราลองเงียบก่อน
มึงมาช่วยเพื่อนวะไอเกม
มึงได้ยินอะไรไหม
มึงมาช่วยเพื่อน
ของแพงด้วยสัส
ไอ้สัสมาช่วยกันถือดิ
แล้วเขียนไม่พูดวะ
เหี้ยทำไมเสียงเป็นไงวะ
<laughs>
เสียงเป็นไรวะเสียงพวกมึงไม่เชื่อกัน
เดินเข้าไปข้างในสิ
เปิดประตูดิ
เปิดประตู มึงจะปิดประตูทำไมลูก ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เหนื่อยวะ
อะไรนะ
ทำไมแล้วเหนื่อย
เข้ามุมแล้วปล่อยได้เลย โอเคโอเค โอเคโอเค
โอเค ช่วยยกหน่อย
โอเคแป๊บนึง ดูหลังให้กูด้วยนะ
ข้างหลังมีมอน
อุ้ยมีจริงมีจริง มีมอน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 อย่าเพิ่งประตูพังหมดแล้วประตูพังหมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยออกออกออกเอาก่อนเอาเกินของเกินของเกินเอาก่อนเอาก่อน โอ้ย อ่ะให้มันจัดให้มันจัดเลย เฮ้ยเคน อันนั้นไม่เกินมั้งไม่เกินยอดอันนี้มันเกินเหรออันนี้มันเกินเปล่าเคน อันนี้มันเกินอันนี้มันเกิน 9,000 ต้องออกมาก่อนเพราะว่า เออว่ะกูลืมว่ากู ถือนี่อยู่อธิบายเดี๋ยวอย่าพึ่งมันเกินมึงดูยอดกันสิวะ เด็กไม่ฟังกูเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาใส่นี่เลยเอาใส่รถเลย ไปแล้วเราก็ไปที่สองกันต่อ
เขียนอะไรวะ
ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย
มา อันนี้คือการเพิ่มเลือดนะเคน
ไม่ได้อ่ะ
อันนี้
อ้าว
ไม่ได้ตั้ง push to talk ด้วย
นี่อันนี้คือการเพิ่มเลือดให้เพื่อนลอง
อยู่ดีๆมันก็ขึ้น
อ้าวไอเคนไม่ใช่ทางนั้นเราต้องไปเฟดรอบต่อนี่ดิเห็นหลังคอเพื่อนไหม
เราลอง
กดคลิกซ้ายค้างไว้
ก่อนที่มันจะมีไมค์ให้เรียก
อันนี้เอา อย่าแบ่งอย่าแบ่งทั้งหมดอย่าแบ่งทั้งหมดอย่าแบ่งทั้งหมด
ประจำมันใช้ไม่ได้
เลือดมึงลดด้วยนะไอ้เคน
อยู่ดีๆมันก็เปิดไม่ได้ฉันก็ว่าฉันคุยกับใครไม่มีใครตอบเลย
เออ
คุยคนเดียว
เสียบไมค์
รถอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย ไม่เห็น
รถเต็มรถเต็มรถเต็ม
เอ้ย
เดินไปเลยเดินไปเลย
อีกอันนึง เอ้ยมันจะเต็มได้ยังไง
เอาปล่อยมือ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วยาย
เนโคโนมิคอน
อะไรของมันวะ
เทปรับนิโค
กูจะอ้วกไอ้เหี้ยกูจะอ้วก กูจะอ้วกกูขับจะอ้วกแล้ว
กูขับกูจะอ้วกแล้วคืออะไรวะเนี่ย
มึงอย่าอ้วก
โอ้ยโคตรนานเลย
เหี้ยกูขับจะอ้วกแล้ว
ไอ้แม่ควักปืนทำไม ช่วย
ถือปืนด้วยถือปืน
ไอ้เหี้ย
มันช้า
กูจะอ้วกแล้ว
กูไม่ต้องใส่รถเลยวะ
เอ้ยครูไปขอไปก่อนได้ไหม
ไอ้แพ้ มันบอก
ไปหลบดิไปหลบดิชนแม่ง
ไอ้แพ้
เฮ้ยของมันจะเข้าเลยเฮ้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 ย
ก่อน มึง ลงดิ
เออเสร็จสักทีก็จะ
ไปละ
แล้วไอ้ฮู้ฮู้มันไปไหนแล้ววะ
มันตายดิว้าว
โอ้โห
โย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 
โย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 
โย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 ระวังโดนถีบระวังโดนถีบ เอ้ยออกมาเจ้ากบ เอ้ยโดนถีบ
ยิงมาสิวะ สัญญาไหม
มาดิก็มาดิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1วิ่ง
นึกว่าไม่ออกรหัสอะไรนะ
รหัสเดิมปะ
รหัสเดิม
2479
2684
มันเดิมตรงไงเนี่ย
2684 2684
เอาสรุปรหัสไหนกัน
2684 2684อย่าไปเชื่อไอ้ทิพย์
ไอ้นี่แม่ง
กูคนตามห้องเลย เบิร์ดแฟดเบงสอง
อันนี้คือใครอ่ะ เอ้าแล้วยืนรับเลยนะ
อ้าว
แล้วยืนรับเลยนะ
เกิดไปแล้วเกิดไปเกิดไป
ตายแล้วเกิดในที่
อันนี้ใครมาวางไว้เนี่ยไอ้เหี้ย
อย่าเหยียบนะ
เมื่อกี้ฉันอ๋อโอ้
เยอะเยอะ
มันโยนใส่เมื่อกี้มีคนโยนใส่โปนเอ้าเฮ้ย
ไอ้เคนมา
เรียกเด็กไปกลับบ้านดิ
ฉันเห็นนะ
ไอ้เคน ไอ้เคนมา มึงก็มาดิ
ทำไมเธอจะยืนมูแล้วครับ
มา
ไปอุ้ยโอ้ขอโทษ
โดนกู
โอ้ยโอ้เอา กูอีก
ทางมันแคบทางมันแคบเอ้า
ดูครั้งที่ทำอย่างนี้มันตายนะเว้ยเบ้
เอ้ารถหายไปไหนอะ
เอ้าแพ้รถอ่ะ
รถหายไปไหนอะ
หัวเด็ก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 
เอ้า มันเอารถไป
อิส
เมื่อกี้กูเข็นมานะกูเข็นไปจริงนะ
เห็นแม่เข็นมา
ไอหัวเด็กวะ
เอ้ยมึงอยู่นิ่งๆดิ
กูเหรอ
เออกูโดนด่าแทนอะ
กูอยู่นี่ไงสัตว์ กู
มันบอก
กูเดินตัวเปล่าด้วยซ้
แบงค์อยู่นิ่งๆดีกูเลยอยู่นิ่ง
ำกูเดินตัวเปล่าด้วยซ้ำบอกกูอยู่นิ่งๆดิ
เอ้ารถอยู่ไหนอ่ะ
ๆมันกะให้รถอยู่ที่เดิม
เอองง
อะไรกันวะนะ อุ้ยเดินตามกูมาเงียบๆวะเนี่ย อุ้ยดูรูปดิ
ลงได้ยัง อันนี้ลงยัง
R.E.P.O นี่ตัวเราเหรอ กำลังกินลูก
โอ้โอ้เอาไอ้กลมๆออก
โทษนะ มึงวนรอบกูทำไม เดี๋ยวกูมองไม่เห็นทางนั่งลง เป็นเด็กโดนแบบขับรถแล้วนั่งหน้าเลย
มันเหลือมิชลินตัว
เอาฟันให้หน่อยเอาฟันให้หน่อยข้างบนข้างบนหัวเจ
อาปาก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 
นู่นฟันนะหน้า
มึงไม่มีฟันด้วยซ้ำอ่ะตัวละครมึงขี้โม้อ่ะ ไอ้คุณแอนดรอยเอ้ยอันนี้แหละ
ไหน อ๋อ
กิ๊บบอร์ด
ของเหลือ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เย้
ช่วยกูด้วย
ทำไม
โหยแรงโคตรโหดเออโคตรโหด
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เหี้ยแม่งจะฆ่ากูไอ้เหี้ยแม่งจะฆ่ากู
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ถ้านั่งฟังเทปช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไปคนแรกก็งี้แหละ
ฟังคนยาก
ว้า
ขอลองถือขอลองถือ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเต็มที่เลย
อยากได้เป็ดอ่ะโอ้ย
โอ้เพดานพังเลยยิงเพดานพังเลย
เจอห้อง
ขอลองถือได้ไหม
ก็
เป็ดเอาไว้ทำอะไรหรอ
ลอง
เป็ดยาง
โยนดิลองโยน
ขอลองถือได้
เลยเจีย
ลองถือแล้วยังเลงกูทำไมอะไร
โอ้ โอ้
พอแล้วไอ้เหี้ย
พอรู้ยัง มันระเบิดแล้ว
เป็ไปหยุดเมื่อไหร่อะเอา
เอา
เอาเอาเอา
ปอนหายไปแล้ว
ฉันก็ระเบิดว่ะฉันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กระทั่งทำอะไรได้อะ
เอาไปตีเพื่อนลองไปตีเพื่อนดิ
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมันจัด
มาลองยิง โอ้โหยิงไม่ยั้ง ไม่ได้เฟนนะอันนี้ไม่ได้เฟน
มันหวังผลนะเมื่อกี้ โอ้ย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 
โอ้ย
โยนใส่ตัวเองทำควยอะไร
แพ้เอ้ยแพ้เดี๋ยวคนบริสุทธิ์ก็ต้องตายไปอีกคนนึงโลก
ใคร
เดี๋ยวคนบริสุทธิ์ต้องตายไปอีกคนนึงโลก
ใครไม่มี
แบงค์ตกลงมาส่งขึ้นไปหน่อยได้ไหม
กู
ส่งขึ้นไป
แล้วใส่แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยก็ยังเหลือตั้ง20,000 กว่า
เอาก่อนปลุกไอเจขึ้นมาก่อน
ไอ้แพ้กูบอกแล้วใช่ไหม
มาถึงก็กระแทกหน้ากูเลยอ่ะ
กูไม่ได้ทำนะมันเกิดอะไรขึ้น
สถานีวิจัย
ได้เวลาละเจอไอ้นั่นแหละเจอไอ้ฮอปละฮอป
ฮบ
อุ้ย
เฮ้ย เขียนดีๆเถอะเขียนดีๆเถอะ
มาแล้วกูพร้อมแล้ว
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
ตั้งแนวใจแนวดิ ไอ้เอารบกวนเอ็ดิตเป็นขิมเลย
เออกูจะบอกมันไม่ใช่ขิมนะ
เฮ้ยมีกีตาร์สองตัวเลยเหรอซ้ายทีขวา
เฮ้ยมันของใหญ่มันเยอะจังวะมึงกดดูในแมปดิ
เป็นกีตาร์มือซ้ายเป็นกีตาร์มือขวา
เอาไปส่งไหมส่งไหม
แพ้แพ้
กีตาร์มือปืน
แพ้
กูได้ยินเสียงเด็กร้องกูได้ยินเสียงเด็กร้องกูได้ยินเสียงเด็กร้อง
ร้องไงร้องยังไงร้องยังไง
อ๋อ
ไหนช่วยกันขนย้ายคนละไม้คนละมือ
เชนซอแมน
เคนซอแมน
เฮ้ยกีตาร์ลากพื้นแล้ว ยกกีตาร์สูงๆเลย
ขายได้นะ เตรียมไปจุดต่อไปเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยอย่าพึ่ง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 
ตีกูทำไมอะ ตีกูทำไมอะ
กีตาร์ยังไม่ไปเลยเคนมึงดูของที่มึงถือด้วยดิ
ไอ้เคมึงดู มึงลากมันอยู่ใต้บันไดแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูลงไปเคนเดี๋ยวกูลงไป
พังแม่งมึงพังแม่งมึงยกมาไม่ดีไอ้สัส
มีรถ
ลากของมาแต่ของลาก
มึงยกมาไม่ดีไอ้เหี้ยกูทุบเลยกูเป็นพิเศษทุบกีตาร์ไม่เหี้ยเลยฮะ มึงทุบเลย
เอ้ย
เสียง เสียงกีตาร์
เสียงเพี้ยนแล้ว
หมอ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ของโลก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  โอ้ยของโลกของโลกโอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวแล้วเชนซอแมน โอ้ยโอ้ยชนชนเชนซอ อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ย
อ้าวโอ้โอ้
โอ้ย
กูหามุมยิงไม่ได้เลยกลัวโดนเพื่อน
โอ้ย
โอ้ยเอ้า
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ได้อะโดนแม่งโดนเพื่อนแน่อะ
จับแม่งดีกว่าจับแม่งวะ
อุ้ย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 
ของพังหมดแล้วของพังหมดแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่มีอะนะ
เดี๋ยวมันก็กิ้งตกข้างล่างไอ้เหี้ย
เฮ้ยเข็นไปทั้งคันเลยเข็นไปทั้งคันเลยเข็นไปทั้งคันเลยเข็น
เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะเหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว
ไปแล้วเราก็รีบวิ่งเลยเคนวิ่งก็ไม่ใช่ทางนั้นเคนไม่ใช่ทางนั้นมาทางนี้
เหี้ยวิ่งไปทางนู้นทำไมวะ
ไปแกล้งเด็กใหม่ปะแกล้งเด็กใหม่ปะ
ไปทีไปทีไปที
เหี้ยกระทืบอยู่
เทปไปอ้วก
โอ้ย
เทปโดนได้อ้วกปะ
มันวิ่ง
ไม่โดนไม่โดน
กูโดน
โอ้ย
ตามมา
เดินตรงไปเรื่อยๆใจเย็นถ้าหันไปหามันมันจะวิ่งถ้าหันไปมันจะวิ่ง หลบเลยหลบมุมเลยหลบมุมเลยคนละมุมคนละมุม
มันเดินตามมา มันเข้ามาแล้ว กดได้ไง
มีคนกดยัง
กดแล้ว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  เฮ้ยระวังโดนเพื่อนระวังโดนเพื่อน
ถือไว้จับเอาไว้จับเอาไว้
โอ้ยโอ้ย
โดนด้วย ห้ามือนี่ห้ามือ หมาใหญ่
โอ้โหกูเดินตรงๆไม่โดนเลยสักเม็ด
เงินจะคืน
ถ้าปืนเนี้ยหลบอ่ะแม่งน่าจะโดนอยู่นะแต่มันถ้าไม่หลบอ่ะโอ๊ย
ใครตายอ่ะ
เสมอกัน1-1ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหตุการณ์
เสมอกัน
ผมตรงจริงพี่พี่ตรงจริงผม
To the moon อะ To the moon อะ
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยแพ้แพ้แพ้ยาย
ตีกันเห็นเลย ตีกันเห็นเลย
ชีวสเปน
เฮ้ยเคนรีบๆมา
โอ๊ย
เอ้า เคนตายค่ะ เคนตาย
ไม่รู้อยู่ๆมันก็คุมตัวกูเดินไปไหนไม่รู้เลย
มันอุ้มไปใช่ไหม
ไม่รู้มันเหมือนมันเอาตัวกูไปอ่ะ
มีเสียงฮือหาฮือหาฮือหาอย่างเงี้ย
เออเหี้ยเสียงฮือฮาฮือฮา
โอ้ยเอา
ไอ้เหี้ยกูโดนผี
โหโคตรโจรอ่ะยกขโมยเครื่องเสียงก็
เอาช่วยด้วยอะไรเอ้ยโดนลักพาตัวโดนลักพาตัว
เอ้าแล้วทำไมเคนอยู่เนี่ย
เฮ้ยไอ้เบ้ง
แล้วไปกันหมดเลยเคนก็ไป
ไอเทปไม่เอานะไอเทปไม่เอานะ อย่า
เอ้
เอ้ยมาเพิ่มเลือดกันหน่อยมาแบ่งเลือดกันหน่อย เคนก็ได้เงยหน้าขึ้นหน่อยดิเงยหน้าขึ้นหน่อย
ไอ
ฮัลโหลเอ้าตายหมด โอ้ยโอ้ยตายหมดเลยตายหมด3คนอีกแล้วปวดหัววะ
เฮ้ยมึงจะให้พาตัวอะไรกูแล้วนะ
ไป
อย่าเอาเพื่อนกูไปอย่าเอาเพื่อนกูไป
อยู่ด้วย มันเหล็กๆว่ะ
เออเป็นเหมือนกูเลยเฮ้ยมาจี
มันกระทืบไปเคนหน้าบ้าน ไหนนี่วะ กูไม่รอดละ
อะไรนั่นมันกระทืบอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้นี่มันกระทืบเลยบ้า
กูได้ยินละว่าเราไม่รอดแล้วว่ะ
ไอ้เคนมันจะมี
เราก็ช่วยกันจับสองคนดิ
เฮ้ยมึงอะไรกู
2-1
โคตรห้าว
เอา
ได้แล้ว
แล้วไม่เขียนมันตายเอง
เอาแล้วไม่ฉันอยู่ของฉันดีๆเอ้าเอา
โอ้โหสงคราม
ไอ้แพรมันข้างไปแล้ว
โลกมันบิดเบี้ยว
ตายทุกคน
โอ้โหกูได้ยินเสียงกินแบบว่า
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไหนอะ
ไม่ครับผมรุก
สูงไปเอา
ไหนวะ
รับหน่อยรับหน่อย
มันสูงไปอะต้องขึ้นไปอีกปะเอ้ย
อุ้ยสวย
คนบ้า
ไหนใจหายไป
เดี๋ยว
โอ้ยอะไร
ไอ้ที่นี่ใครอ่ะ
ตาบอดตาบอดห้ามส่งเสียง
มึง เฮ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยนี่ใครอ่ะไอ้ตัว
อย่ามองอย่ามองอย่ามอง
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
โอ้ยใครอีกเนี่ย
โอ้ย
ไอ้หัวเหี้ย
โอ้โห
ได้ไหมเปล่าน้อง เออ ใช่ฉันจะจูบอยู่แล้ว
คนที่ด่ามอนมากที่สุดในเกมนี้
อุ้ย เฮ้ย
มีคนเดียวเหรอไอ้สัตว์ปืนนะมีคนเดียวเหรอไอ้เหี้ย มีคนเดียวเหรอ หาประตูก่อนหาประตูก่อนก่อน
โอ้ยเดี๋ยวมึงโยนระเบิดไป เงินไอ้จี
โอ๊ยโอ๊ยมันจะระเบิดมันจะระเบิด โอ๊ย
ไอ้เชมึงอยู่ฝั่งไหนกันแน่วะ เนี่ยกูสไลด์มาตรงเนี้ยสไลด์หลบอะแล้วแม่งมีรูตรงเนี้ย ไอ้เชี่ย ก็ตกไปเลยดิ
วะ
อุ้ยมีของพอดีเลย กูหยิบได้ก่อน กูหยิบได้ก่อน ปล่อย ไอ้จีกูหยิบได้ก่อน เอาเลยปะรู้สึกแบบว่า
ยังอ่ะเอาเลย
เอายังไง
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอายังไอเจไปแล้วไอเจไปแล้ว
ไหน
อุ้ยกูไม่ได้อยู่ตรงนั้นกูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ไม่มีชีวิตแล้วยังเสือกเล่นตัวอีกเหรอฮะ
อยู่ใต้เท้าไอ้เบง
กูจะช่วยเหมือนกันแม่งเด้ง
อยู่ใต้เท้าไอ้เบง
แล้วปอน
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว เป็นหัว
ไม่มีเลือดซะหน่อยไหมคะ
ให้กูให้นะให้10
อ๋อ
มีเลือดนะ
ขอก่อนหน่อยได้ไหมครับ ยังใครดีไหม
มีเลือดไหมกูถามมึงนะเทป
อ๋อ
เทป เอาไปเทปค้าง เทปหลุด
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไม่มีฮาฮาแบบอีตอนช่วงแรกๆแล้ววันหลังๆมันเครียด
เอ้ยเครียดอะไรไม่มันอยู่คนเดียวเว้ยมันอยู่คนเดียวแล้วมันกลัว กูไปสับดูจอไอเคนอะแม่งแบบโยกตลอดทางเลยค่อยๆลากของอะ อย่าไปกลัวพวกเนี้ยเราก็วิ่งหนีเอา
ผีเต็มเลยลงหัว